รู้สึกยินดีแล้วก็ขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลำพูนที่มอบความไว้วางใจให้กับนายกเฮงและก็ทีมสจของพรรคประชาชนทั้ง 15 เขตเพราะวันนี้นอกจากมาส่งต่อคำขอบคุณแล้วก็จะมาส่งต่อความมุ่งมั่นตั้งใจว่า 4 ปีต่อจากนี้เราพร้อมที่จะพัฒนาจังหวัดลำพูนว่าเรื่องของหลักการกระจายอำนาจคือท้องถิ่นเนี่ยนายกท้องถิ่นต้องมีอิสระทางด้านอำนาจและการคลังของตัวเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าทีมงานของพรรคประชาชนเราพร้อมทำงานร่วมกับทุกฝ่าย
ความรู้สึกที่ ลำพูนเป็นหนึ่งเดียวครับที่สามารถ
ครับก็รู้สึกยินดีแล้วก็ขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลำพูนที่มอบความไว้วางใจให้กับนายกเฮงและก็ทีมสจของพรรคประชาชนทั้ง 15 เขตนะครับก็ได้เข้ามา 109,000 กว่าคะแนนนะครับก็วันนี้นอกจากมาส่งต่อคำขอบคุณแล้วก็จะมาส่งต่อความมุ่งมั่นตั้งใจว่า 4 ปีต่อจากนี้เราพร้อมที่จะพัฒนาจังหวัดลำพูนนะวันนี้วันแรกเลยเนี่ยนอกจากที่มาสักการะนะครับที่วัดพระธาตุหริภุญชัยแล้วก็มาที่ อนุสาวรีย์เจ้าแม่จามเทวีก็เดี๋ยวจะเสร็จจากการแห่ก็จะไปประชุมทีมกันนะเพื่อที่จะมาวางแผนการทำงานร่วมกันตั้งแต่วันแรกนะครับถึงแม้ยังไม่ได้รับรองตำแหน่งก็พร้อมทำงานทันทีครับ
ในสิ่งที่เป็นนโยบายของพรรคหลังจากได้รับการเลือกตั้งแล้วลำพูนสิ่งแรกที่ทางพรรคอยากจะให้ ว่าที่นายก ดำเนินการเป็นความด่วน
ก็มีหลาย ๆ อย่างนะครับอย่างเช่นปัญหาเรื่องไฟป่าซึ่งเดี๋ยวก็จะเข้าสู่ฤดูไฟป่าของจังหวัดภาคเหนือแล้วนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของปัญหาน้ำกัดเซาะริมตลิ่งนะครับที่ผมเองก็มารับปัญหาด้วยตัวเองตั้งแต่ตอนที่มาช่วยทางคุณเฮงหาเสียงนะครับแล้วก็ยังมีปัญหาอีกหลาย ๆ ด้านมีเราคุยกันถึงเรื่องการวางแผนในการขนส่งสาธารณะนะครับในจังหวัดลำพูนนะครับอย่างเช่นอำเภอลี้ที่อยู่ห่างไกลเนี่ยทำยังไงให้มีการคมนาคมขนส่งกันได้ แล้วก็มีในเรื่องของการพัฒนาสนามกีฬาจังหวัดนะครับที่ถูกปล่อยให้ทิ้งร้างทำอย่างไรให้กลายเป็นสวนสาธารณะที่ทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ร่วมกันได้แต่ยังมีเรื่องอื่นๆอย่างเช่นในเรื่องของการยกระดับรพสตนะครับเราก็มีการกางแผนที่ออกมาดูยังพบว่ายังมีชุมชนหลายๆจุดนะครับที่อยู่นอกรัศมีการให้บริการของโรงพยาบาลศูนย์หรือโรงพยาบาลขนาดใหญ่นะครับแต่ว่ามีชุมชนอยู่เยอะ ก็จะเป็นเป้าหมายแรกๆที่เราจะไปยกระดับการพัฒนารพสตเหล่านั้นก่อน ครับ
ในเรื่องของการพัฒนาต่อไปในส่วนของ นายกของลำพูนนะครับ เป็นคนละฝั่งกับรัฐบาลนะครับ และคิดว่าอนาคตการพัฒนาจะมีปัญหา บ้างครับ
จริงๆต้องบอกว่าเรื่องของหลักการกระจายอำนาจคือท้องถิ่นเนี่ยนายกท้องถิ่นต้องมีอิสระทางด้านอำนาจและการคลังของตัวเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าทีมงานของพรรคประชาชนเราพร้อมทำงานร่วมกับทุกฝ่ายนะวันเมื่อวานที่ประชุมที่พรรคที่มีการแถลงข่าวก่อนจะมาที่นี่เนี่ยก็มีการหารือกันว่าจริงๆผู้บริหารในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นนายกเทศมนตรีนายกอบตนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดปลัดในอำเภอต่างๆเนี่ยเราพร้อมที่จะทำงานประสานกับทุกฝ่ายเพื่อประโยชน์สูงสุดของชาวจังหวัดลำพูนนะเพราะนั้นเนี่ยทางฝั่งเราเนี่ยไม่ได้ติดขัดปัญหาอะไรนะครับส่วนฝั่งตรงข้ามหรือว่าฝั่งอื่นๆนะครับถ้าเขามีปัญหาอุปสรรคอะไรเนี่ยผมก็เชื่อว่าเราสามารถเข้าไปพูดคุยกันได้แต่ก็ไม่อยากให้เกิดภาพแบบนั้นครับ
หัวหน้าครับ พอนายกเฮงแกได้รับ คัดเลือกชนะเนี่ยนะครับดูในโลกออนไลน์ในโซเชียลเนี่ยคือเขาหมายมั่นปั้นมือว่าเขาอยากเห็นประปาดื่มได้ ซึ่งอบจ.ลำพูนเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวของพรรคประชาชนตอนนี้ไอ้เรื่องประปาดื่มได้ตอนนี้เราจะทำยังไงกันบ้างครับคุณ
ก็เดินหน้าต่อเต็มที่ครับแต่ว่าอันนี้ก็ต้องนำเรียนตามข้อเท็จจริงว่าเรื่องของภารกิจน้ำประปาอยู่ในระดับเทศบาล
ครับ
นะครับก็เป็นหน้าที่ที่พวกเราต้องเข้าไปประสานแต่ว่าอบจ.เนี่ยก็สามารถให้เงินอุดหนุนได้แล้วเราก็มีนักนโยบายนะครับที่เคยทำเรื่องของน้ำประปาดื่มได้เนี่ยสำเร็จมาแล้วในหลายๆที่ก็พร้อมที่จะมาลงงานในทันทีนะครับก็มีการประชุมกันว่าเดี๋ยวภายในช่วง 1-2 เดือนนี้นะเดี๋ยวเราจะเอาทีมงานนะครับของพรรคประชาชนรวมถึงองค์ความรู้จากคณะก้าวหน้าเนี่ยมาลงพื้นที่นะในจังหวัดลำพูนทั้ง8อำเภอครับ
เรียบร้อยนะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ